Chevrolet optra เครื่องยนต์ พันหกร้อย นะครับ คันนี้ไฟสีแดงตรงขอบประตูติดแดงค้างนะครับ แบบนี้ สตาร์ทรถไม่ติดนะครับ ครับสำหรับลูกค้านะครับหรืออู่นะครับ ต้องการที่จะยกเลิกระบบ อิมโม นะครับ สามารถส่งกล่อง อี ซี ยู มาแค่ใบเดียวนะครับ ยกเลิกผ่านโปรแกรมนะครับ จะอยู่ได้ถาวรนะครับ
นี่ไง
ถอดกล่อง อี ซี ยู นะครับ ออกมาทำการยกเลิกระบบ อิมโม นะครับ แก้ไขผ่านไฟล์ข้อมูลนะครับ จะใช้ได้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ ส่วนปัญหาที่เจอบ่อยๆนะครับ ที่ลูกค้าไปยกเลิก อิมโม มาแล้วใส่ตัวตัดแบบนี้เข้ามาในกล่องนะครับ แบบนี้จะมีปัญหาบ่อยสตาร์ทไม่ค่อยติดนะครับ ไม่ไม่แนะนำไม่ใช้นะครับ ตัวตัด อิมโม แบบ Emulator นะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากโปรแกรมยกเลิกระบบ อิมโม เรียบร้อยนะครับ ตัวปลั๊กแหวน อิมโม ก็ไม่ต้องเสียบกลับเข้าไปนะครับ สามารถเช็คโค้ด จับโค้ด ลบโค้ดได้ปกติทุกอย่างนะครับ เสียบกุญแจ บิด on สตาร์ทครับ ติดใช้งานได้เหมือนเดิมเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถเชฟออปต้านะครับ เครื่องยนต์ พันหกร้อย มีปัญหา สตาร์ทรถไม่ติดไฟสีแดง ติดค้างตรงขอบประตูนะครับ มีบริการทำถึงที่ถึงบ้านนะครับ คันนี้นะครับ เคยยกเลิกระบบ อิมโม มาก่อนนะครับ ลูกค้า ได้ใช้ตัวยกเลิกเป็นกล่อง Emulator แบบนี้แล้วมีรอยไหม้นะครับ แบบนี้ผมไม่ได้ใช้นะครับ ผมยกเลิกผ่านไฟล์ข้อมูลนะครับ จะเสถียรกว่าและดีกว่านะครับ